เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านสวยสไตล์มูจิมินิมอล บรรยากาศดีด้วยครับ หลังนี้ มีพื้นที่ สามสิบ ตารางวาครับ แต่จัดสรรไว้อย่างดีลงตัว มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน มีพื้นที่จอดรถ ตัวบ้านก็มีถึงสองห้องนอนครับ สองห้องน้ำ มีห้องรับแขกนะครับ มีห้องครัวแยกต่างหาก จอดรถในบ้านได้สองคันเลยนะครับ จัดสรรไว้อย่างดี ตัวบ้านสวยตกแต่งไว้สวยงาม ใช้วัสดุอย่างดีเช่นกัน สะอาดมากๆครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ขายต่ำกว่าราคาประเมิน ประเมินได้ถึงล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะครับ แต่ขายแค่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เครดิตดีมีเงินทอนเป็นแสนครับ สองสามแสนเลยทีเดียว ห้องน้ำสะอาดครับ ใช้วัสดุอย่างดีนะครับ มีสองห้องน้ำ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนองด้วย แปลงนี้อยู่หนองหลุบครับ หนองหลุบ ขอนแก่น เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ